หลอนทุกคืน เงาใต้เตียง ที่หายไปทุกครั้งเมื่อเปิดไฟแต่ยังกลับมาทุกคืน เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณต้น ชายวัย 28 ปี ที่เช่าคอนโดอยู่คนเดียวหลังเลิกกับแฟน และต้องการความสงบ แต่สิ่งที่เขาเจอ ไม่ใช่ความสงบอย่างที่หวัง หลังจากเลิกรากับแฟนที่คบกันมาหลายปี ต้นย้ายเข้าห้องคอนโดชั้น 6 ในโครงการเก่ากลางเมือง ห้องตกแต่งเรียบง่าย เตียงไม้เตี้ยติดพื้น มีหน้าต่างบานเล็กมองเห็นอาคารตรงข้าม วันแรกที่เข้าอยู่ ทุกอย่างปกติ จนคืนที่3เขาเริ่มรู้สึกแปลกๆ เวลาประมาณตี 2ขณะนั่งเล่นมือถืออยู่บนเตียง เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างล่าง ไม่ใช่แค่ความรู้สึกเย็นวาบ แต่เหมือนมีสายตาจ้องจากใต้เตียง เขาเปิดไฟฉุกเฉินใต้หัวเตียงลงไปมอง แต่ไม่มีอะไรเลย แต่พอปิดไฟ เขารู้สึกอีกครั้งว่ามีเงาขยับอยู่ข้างล่าง มันไม่ใช่เงาของต้น แต่เหมือนเงาของใครอีกคน คืนถัดมา เขาเปิดไฟหัวเตียงทิ้งไว้ก่อนนอน แต่เวลาเดิม ตี 2กว่าๆไฟดับวูบ คล้ายมีบางอย่างรบกวน แล้วเขาก็รู้สึกถึงเงาใต้เตียงอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนขึ้น มันเป็นเงาของร่างผู้หญิง ผมยาว ขดตัวแน่นเหมือนนอนอยู่ใต้เตียง ต้นขยับตัวจะเปิดไฟ ทันทีที่แสงไฟสว่างขึ้น เงานั้นหายไปทันที แต่เขากลับได้ยินเสียงหายใจเบาๆ เหมือนคนยังอยู่ตรงนั้น ต้นเริ่มสงสัยว่าตัวเองหลอนไปเอง จึงตั้งกล้องมือถือไว้ส่องใต้เตียงก่อนนอน และตั้งเวลาบันทึกภาพไว้ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตี 3เช้าวันถัดมา เขารีบดูกล้อง ในวิดีโอ ประมาณตี 2:21 น.เห็นภาพบางอย่างคลานช้าๆ จากหัวเตียงมุดเข้าใต้เตียง เป็นเงาดำเลือนราง แต่รูปร่างชัดเจนว่าเป็นคน และสิ่งที่น่าขนลุกคือ เงานั้นหายไปทันทีเมื่อแสงจากตู้เย็นที่เปิดอัตโนมัติสว่างขึ้น มันหายไปต่อหน้า เหมือนไม่เคยมีอยู่ ต้นเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนบ้านฟัง ชายวัยกลางคนที่อยู่ห้องติดกันนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดว่า ก่อนคุณมาอยู่ ห้องคุณเคยมีเด็กฝึกงานมาเช่าอยู่ เธอเป็นเด็กเรียบร้อย แต่มีปัญหาซึมเศร้า วันหนึ่ง เธอหายไป หลายวันกว่าจะมีคนมาพบว่าเธอ อยู่ใต้เตียงนั่นแหละ ใครก็ไม่กล้าอยู่ต่อ แต่คุณเป็นคนแรกที่ไม่รู้เรื่องมาก่อน หลังจากรู้เรื่อง ต้นไม่สามารถนอนอย่างสงบได้อีก ทุกคืน เวลาเดิม เงานั้นจะกลับมาใต้เตียง และทุกครั้งที่เขาเปิดไฟ มันจะหายไป แต่เสียง ยังคงอยู่ บางคืน เขาได้ยินเสียงกระซิบว่า ขอโทษ ช่วยให้ฉันออกไปที เขาย้ายออกทันทีในเช้าวันรุ่งขึ้น และบอกกับตัวเองว่าจะไม่มีวันนอนเตียงเตี้ยอีกเลยตลอดชีวิต จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องเงาใต้เตียงที่หายไปทุกครั้งเมื่อเปิดไฟแต่ยังกลับมาทุกคืน คุณเคยมองใต้เตียงก่อนนอนบ้างไหม เพราะบางครั้ง สิ่งที่อยู่ข้างล่างอาจไม่ได้มีแค่ฝุ่นหรือแมลง แต่มันอาจจ้องคุณอยู่ทุกคืน ถ้าคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามพร้อมเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆใหม่ทุกคืน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ